ระบายน้ำตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ เพื่อเร่งวิทย์น้ำเนื่องจากฝนตกค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ พี่หนูกับน้องนายก็มาช่วยงานแต่เช้าค่ะ มี
ใจเอาละสานี่มีห้องเย็นสงสารว่ะ จะโดน พี่เห็นตัวใหญ่ตัวอยู่ว่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่แพอรสานะคะ
เออ
หลังจากดองปลามาหลายวัน
ปลาไม่เดี๋ยวเราจะขอน้ำแข็งไว้เพราะเดี๋ยว
กระบะละ สี่สิบสี่ นะคะ หักเหลือ สี่สิบ สิบห้า นะคะ บวกหนึ่ง คือ สิบสอง โล